ออกข้างไป ออกกลับ ระวัง ไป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 ออกไปออกไปไป อีกรอบไป ไป กลับ พัดพัด พัด หายใจลึกๆ4 3 2วีไหม วี วี อีกรอบมือ วีอีก6สะโพก อีก4อีก2อีก1มือ1 2เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ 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 เฮ้เฮ้โอ้โหทำไปครับบอกท่านี้แหละฉันได้ท่านี้แหละ1 2เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เดิน ลง8ขึ้นใหม่1 2 3 4 5 6 7ลง8ขึ้นใหม่1 2 3ช้อนกุ้งไป ช้อนกุ้งอีกรอบ1 2 3 4 5 6 7ลงมาแล้ววี วีสะโพก สะโพก สะโพกอีก3เสียงหน่อย อีก1มือ วี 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 มือดีครับ เฮ้เฮ้ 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 เปลี่ยน เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้